นักร้องสาวชีวิตติดดิน อยู่บนเวทีถือไมค์อยู่บ้านถือจอบ เรียบง่ายสุดๆ ว่างจากงานในวงการ งานขึ้นคอนเสิร์ตปุ๊บ นักร้องสาวเสียงดี ตั๊กแตน ชลดา ก็บึ่งรถกลับไปหาครอบครัวที่บ้านเกิด จังหวัดนครราชสีมาตลอด เพราะนอกจากจะร้องเพลงแล้ว อีกหนึ่งบทบาทของสาวตั๊กแตนคือ เกษตรกรสาวที่มีที่ดินผืนใหญ่เปลี่ยนแปลงให้เป็นสวนภาคิน ล่าสุดตั๊กแตนได้อัปเดตชีวิตเรียบง่ายสบายๆอยู่กับครอบครัว อยู่กับธรรมชาติ พร้อมบอกอีกว่าวันหยุดที่ไม่ได้หยุด แต่มีความสุขจัง พร้อมยังโชว์การวิธีทำปุ๋ยหมักเองอีกด้วย การทำปุ๋ยหมักใช้เองจ้า ช่วยกันทำทั้งบ้าน วิถีชาวสวน อยู่บนเวทีถือไมค์อยู่บ้านถือจก